สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาดูเยอเบร่านะคะ ที่เราชำไว้แล้วนะคะ ดูสภาพสิคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ เป็นหน่อแก่นะคะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ สังเกตไหมคะเนี่ย ว่ามีอะไรเกิดขึ้น นี่นะคะ นี่ค่ะ หน่อแก่นะคะ ข้อดีของเขาคือนี่เกิดออกมาแล้วนะคะ เนี่ยมีใบเล็กๆนะคะ แม้ว่าต้นเก่าจะตายไปนะคะ นี่ตัดทิ้งไปเลยเนาะ อาจจะเหี่ยวเนาะ เหี่ยวมากมายแล้วแล้วก็ ดูเหมือนจะไม่รอดนะคะ แต่ว่าที่เราเอามาชำนี่เป็นหน่อแก่นะคะ ดังนั้นก็คือเขาก็จะมีตัว ยอดใหม่นะคะ ที่เกิดขึ้นนะคะ แบบนี้นะคะ นี่เราก็เลยเก็บไว้นะคะ เอาไว้ลุ้นกันต่อไปนะคะหน่อแก่มีประโยชน์แบบนี้นะคะ นี่คือ สามารถแตกหน่อใหม่ขึ้นมาได้นะคะ แม้ว่าใบเก่าจะเหี่ยวแห้งไปแล้วนะคะ นี่ข้อดีของหน่อแก่นะคะ เนี่ย นี่ก็เหมือนกันเนี่ย แตกออกมาใหม่แล้วนะคะ นี่แต่ที่สำคัญเดี๋ยวจะมาดูของแพงกันนะคะ นี่ค่ะ จำได้ไหมคะ นี่คือต้น อันนี้คือบานเย็นสองชั้นนะคะ ชำจากหน่อแก่ที่เราตัดไปนะคะ นี่ค่ะ เงา เงา เงาแก่ๆแบบนี้นะคะ นี่ อันนี้คือเงาของเขาเนาะ เนี่ยเขาสามารถแตกหน่อออกมาแบบนี้นะคะ อันนี้คือหน่อของ บานเย็นสองชั้นนะคะ นี่มาแล้ว อันนี้คือเงาของเขาเลย เราตัดตรงไหนเขาก็จะเกิดตรงนั้นนะคะ เนี่ย เนี่ยรู้สึกว่าจะมีสองเงาเลยนะ นี่ชีวิตใหม่เกิดขึ้นมาอีกแล้ว นี่ นี่นะคะ นี่ เห็นกันไหมชัดๆเนาะ นี่เงาแก่นะคะ เนี่ยตรงเนี้ยนี่คือเงาของเขานะเนี่ย เงาแก่มีประโยชน์แบบนี้นะคะ เนี่ยทีนี้เราก็ตั้งไว้ รอให้เขาเกิด ต้นใหม่ขึ้นมานะคะ อันนี้เราเพิ่งชำได้ประมาณอาทิตย์นะ อาทิตย์กว่าๆเนาะ นี่ แตกใบใหม่ออกมาแล้วค่ะ นี่เงาของเขา อันนี้บานเย็นสองชั้น การชำก็อย่างเงี้ยค่ะเนี่ย ดินแห้งๆนะคะเนี่ย ดินแห้ง ดินแห้ง ดินไม่ได้อมน้ำนะ นี่ นี่แบบนี้นะคะ ไม่ให้แฉะจนเกินไปนะ นี่เขาก็เริ่มออกมาแล้วนะคะ นี่ มาแล้วมาแล้ว นี่ขุนแผนหนึ่งนะคะ ขอให้ดินอย่าแฉะนะ นะเดี๋ยวเขาก็จะงอกออกมานะคะนี่ นี่ มาลุ้นกันต่อนะคะจะถ่ายให้ดูเป็นระยะระยะนะคะ อันนี้ก็ไม่รู้ว่าจะติดหรือเปล่าก็มีมั่งนะแต่ว่าต้องรอดูว่าเขาจะจะมีอันนี้ไหม มันคอยตัด นะคะ